เอา <coughs> ท่านหม่อมหลวงกรเนี่ยนะครับ ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ นะครับแล้วในทางส่วนตัวท่านก็มีจุดยืนที่แตกฉานในเรื่องปัญหาพรมแดน ไทยกัมพูชา เรื่องเลิก เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็อยู่ในความคิดของท่านมานานนำเสนอมานานแล้ว ท่าน รองเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับ ผมในนามของพี่น้องวันนี้ก็ขอขอบพระคุณที่ทางพรรคเข้าใจ แล้วส่งท่านเป็นตัวแทน นี่เป็นหนังสือที่พวกเราต้องการให้พรรคช่วยรับเป็นแรง ให้เกิดอภิปรายทั่วไปนะฮะจัดการ ปัญหากัมพูชาให้มันชัดเจนและเด็ดขาด นะครับขอมอบให้ท่านครับผม เชิญกล่าวกับพี่น้องหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ชาติต้องการเราถูกไหมครับ ผมรอคอยมานานแล้วการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองฉบับเนี่ย รอคอยมานานแสนนานมากๆนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ศึกษา เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับเป็นอย่างดีต้องกราบเรียนว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นั้นเนี่ย คุยล้านปีก็ไม่จบ ถามว่าทำไมไม่จบเพราะบรรจุแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเข้าไปใน เอ็ม โอ ยู นะครับ ซึ่งแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยฝ่ายไทยฝ่ายสยามคัดค้านมานานแล้ว นะครับเพราะมันไม่ตรงกับสันเขาหรือภูมิประเทศจริงเลยไม่ตรงเลย
ตัวแทนครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนว่าเมื่อฝ่ายไทยใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แต่ เอ็ม โอ ยู บันทึกแต่แผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วมันจะคุยรู้เรื่องวันไหนเพราะแผนที่มันไม่ตรงกันเลยครับนะครับ และนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะ เอ็ม โอ ยู ได้ไปรับรองว่าให้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั้นเข้ามาเจรจาได้ทีนี้ผมอยากอธิบายต่ออีกหน่อยว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันมีปัญหายังไงมันอยู่ในสนธิสัญญาหรือผมต้องบอกว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั้นไม่เคยอยู่ในสนธิสัญญาเลยครับ ไม่เคยอยู่เลยนะ ตอนที่เราทำสนธิสัญญายกพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเพราะฝรั่งเศสเอาปืนมาจ่อเราไว้ และยึดจันทบุรีตราดไว้ถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อเรายก พระตะบองเสียมราชศรีโสพลไปเนี่ยก็เลยทำสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่และหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดมีแต่ตัวอักษรหนังสือไม่มีแผนที่ใดๆเลย แผนที่มาปรากฏ แผนที่มาปรากฏหลังจากนั้นหนึ่งปีหนึ่งปีนะครับคนเซ็นสนธิสัญญาไม่เคยรับรองและไม่เคยตรวจสอบว่าตรงตามภูมิประเทศจริงหรือไม่แต่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาฝ่ายเดียว แต่รัฐบาลปี สองห้าสี่สาม เอาแผนที่ตัวนี้เข้ามาเป็นเอกสารเจรจาได้ นี่คือปัญหาที่ทำให้ไทยไม่มีวันคุยกับเขารู้เรื่องเพราะเขามองว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั้นเขาจะได้พื้นที่สูงข่มตามแนวชายแดนเพื่อถล่มได้เพื่อถล่มเราได้ในวันต่อไปครับอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ มันผิดตรงไหนต้องบอกว่าจุดที่มันผิดก็คือไปยอมรับเส้นของกัมพูชาที่ลากผ่านเกาะกูดมากลางอ่าวไทยซึ่งจริงๆแล้วเส้นนี้ไม่มีอยู่จริง และพื้นที่ทับซ้อนก็ไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะแผนที่จริงๆแล้วเนี่ยในยุคนั้นไม่มีอาณาเขตทางทะเลเลยฝรั่งเศสมาทำไว้ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด เป็นเส้นเฉียงลงเหมือนพระบรมราชโองการรัชกาลที่เก้าพื้นที่ซับซ้อนจึงไม่เคยมีอยู่จริงเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มา บอกพี่น้องประชาชนว่าทางผมรับเรื่องนี้กลับไปยืนยันแน่นอนว่าเราขอยกเลิกเรื่องนี้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนแน่นอนและเราจะต้องยุติ เอ็ม โอ ยู สองฉบับที่สร้างความขัดแย้งระหว่างเรากับเพื่อนบ้านให้มันจบไปเสียทีขอบคุณมากครับ
ปรบมือให้กำลังใจพรรคพลังประชารัฐหน่อยครับขอบคุณมากครับ